สวัสดีครับผมธีรพัฒน์ตั้งสืบกุลนะครับผู้ดำเนินรายการ วัฒนา Channel ครับวันนี้ผมอยู่ที่วอร์ด9นะครับวอร์ด9 International นะครับวันนี้ผมจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมนะครับไปชมห้อง superior นะครับซึ่งเป็นห้อง VIP ของ โรงพยาบาลวัฒนาที่อุดรนะครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ในห้อง superior นะครับ at วัฒนานะฮะโรงพยาบาล Wattanahospital udonthani ชั้น 9 นะครับ ในห้องนี้ผมอยากจะขอ แนะนำ Facility ก่อนเลยนะฮะว่าในห้องนี้มีอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรบ้างสิ่งที่ผมชอบที่สุดในห้องนี้ก็คือเตียงนะครับอันนี้เป็นเตียงโซฟาที่สามารถปรับเป็นเตียงได้นะฮะอันนี้ดีไซน์ customize ออกมาให้ญาติคนป่วยสามารถที่จะนอนได้2คนนะครับ แล้วก็เราจะมีบาร์นะฮะที่เป็นบาร์ที่ ยาวมากเลยเป็นบาร์ oversize นะครับมี เรื่องของ หลายอย่าง
มีไมโครเวฟ <laughs> มีไมโครเวฟ <laughs> มีตู้เย็นนะครับนะฮะ
ที่ผมชอบในห้องนี้อีกส่วนนึงก็คือเรื่องของแอร์นะฮะแอร์ที่เนี่ยนะฮะเป็นห้องพื้นที่ผมกะโดยคร่าวๆนะครับน่าจะประมาณ40 กว่า 50 ตารางเมตรใช้แอร์ยี่ห้อไดกิน2ตัวขนาด 18,000 BTU นะครับฤดูร้อนในช่วงเดือนเมษาของเมืองไทยเราเนี่ยนะครับ2ตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับเย็นฉ่ำครับ นะฮะส่วนต่อมาที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูนิดนึงนะฮะก็คือเรื่อง safety ครับนะฮะความปลอดภัยก็คืออยู่ที่หัวเตียงของคนป่วยเลยนะฮะซึ่งเราจะมีอันนี้เรียกว่าปุ่มเรียกพยาบาลในกรณีฉุกเฉินนะครับพยาบาลจะเข้ามาภายใน1นาทีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะคุยทันทีก็สามารถที่จะกดออดได้นะครับ นะครับเดี๋ยวพยาบาลก็จะคุยกับเราได้ ตรงที่หัวเตียงเลยนะครับ ขอบคุณครับขออนุญาต test ออดครับขอบคุณครับหัวเตียงผมชอบมากเลยนะฮะหัวเตียงกว้างอลังการดีมากอันนี้เป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสเตียงเนี้ยเป็นเตียงที่ถูกใจมากครับเพราะว่าเป็นเตียง automatic ครับสามารถที่จะปรับ ได้3ส่วนส่วนหัวส่วนกลางลำตัวแล้วก็ส่วนเท้านะครับขึ้นลงได้ตามสรีระของคนป่วย นะครับ
อยากจะให้ดูตัวนี้ครับตัวนี้เป็นความพิเศษของห้องนี้นิดนึงครับ
อันนี้เก้าอี้เป็นที่ผมนั่งอยู่นั้นเป็นเก้าอี้ของญาติที่จะมาเฝ้าไข้นะครับสามารถที่จะปรับแล้วก็เอนหลังนอนได้180องศานะครับขออนุญาตปรับให้ดูเลย นะครับ นะฮะก็สามารถนอนได้เลยนะฮะ ขออนุญาตนอน นะครับนี่ฮะนอนได้เลยนะ
นอนจนถึงรุ่งเช้าได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ผมว่าเป็นความน่าสนใจนะครับ
แล้วก็ตู้นี้ครับ สูงมากแล้วก็ความจุ ผมไม่รู้กี่ลูกบาศก์เมตรแต่ว่า นะฮะเก็บของสัมภาระได้เต็มที่นะฮะความสะดวกสบายนี้ต้องเรียกว่าเต็มที่นะครับสิ่งที่ผมอยากให้ดูสุดท้ายนะครับคือในส่วนของวิวครับ อันนี้เป็นวิวระดับ
100 ล้านเลยนะครับ
วิวเนี้ยนะฮะข้างหน้าผมนี่มีไข่นกด้วยนะ
ไข่นกนะครับ
ครับแสดงถึงว่ามันมีความเป็นธรรมชาติมากนะฮะ ถ้ามองไปตามมือผมชี้ไปเนี่ยข้างหน้าก็เป็นหนองน้ำสวนน้ำหนองประจักษ์นะฮะตอนเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งเป็นพันๆคนเลยครับวิวนี้ก็เป็นวิวที่เรียกว่าเป็นวิวระดับหลักร้อยล้านเลยนะครับ ครับสำหรับผมวันนี้พีรพัฒน์ตั้งสุกุลผู้ดำเนินรายการวัฒนาชาแนลก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคราวหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ